Yeah.
สวัสดีค่ะ พบกันกับแม่ต้อยอีกเนาะค่ะ วันนี้แม่ต้อยกะพามาเฮ็ดอีกได้บัดค่ะพามาเข้าครัวเนาะค่ะ เข้าครัวโอ้ยฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยฝนตก
แห้ง
เข้าครัวเฮ็ดแนวกิน
จ้าจ้าจ้า
อยู่กับคุณยายนวลค่ะ
ทำกับข้าว
<laughs> คุณยายนวล
แกงหน่อไม้พี่น้อง
จ้า
แซ่บมันสิแซ่บบ่
เมื่อนี้ก็อยู่กับคุณยายนวลเนาะค่ะ คุณยายนวลลงมือทำอาหารเองเลยค่ะ แม่ต้อยกะ บ่ทันได้ นี่เนาะค่ะก็ มาเบิ่งคุณยายนวลเฮ็ดอาหาร เพราะว่าเป็นปกติคุณยายนวลเพิ่นก็สิเฮ็ดอาหาร กินของเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้คุณยายนวลแกงหน่อไม้ไล่ค่ะ
เอามาอะไรซื้อมาตั้งแต่มุกหมู่บ้านนี่
หน่อไม้ไล่ซื้อมาเอาเนาะค่ะบ่ได้ไปหา วันนี้เราก็มาเข้าครัวกับคุณยาย คุณยายนวลลงมือทำเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแกงส้มปลาเนาะค่ะ
ปลาใส่ดอกแค
แกงส้มปลาใส่ดอกแค
แซ่บแซ่บ
อุ่นให้มันร้อนๆจั่งสิกินเนาะค่ะ มื้อนี้เราก็ได้สองอย่าง กินอาหารอยู่กับคุณยายนวล ตัวนี้ก็จะเป็นต้มหน่อไม้เด้อค่ะ ต้มหน่อไม้ไล่ อันนี้คุณยายนวลก็เป็นผู้เฮ็ดอีกเนาะค่ะ เป็นผู้ลงมือเฮ็ด เพราะว่าแม่ต้อยค่า ยากซักผ้าซักหยังก็บ่ได้เฮ็ดเนาะค่ะ อุ้ยลูกชายข่อยก็มาบัดมาตากฝนมาแต่ไสลูกเอาคือเก็บขาบัดนี้หืลาไปเฮ็ดหยังมาคือเก็บขาโอ้ย เบิ่งลูกชายข่อยแน่ล่ะพี่น้อง เบิ่งลูกชายข่อยแน่ล่ะลูกชายข่อยเจ็บขา
เอ้า
ไปเฮ็ดอีหยังมาแล้วจังเจ็บขานั่งลงนั่งลงบักลานั่งลง นั่งลงเร็ว เต้นั่งลงลูกนั่งลงโอ้ยนั่งลงลูกเออแม่ฮู้อยู่โอ้เพิ่นย้านถ้าเพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นเจ็บ
อืม
เพิ่นมาดุดดุดดุดผุนส่วนลูกชายหิวก็อยู่พุ่นเนาะค่ะ นั่งลงบักลานั่งลง นั่งลงอยู่พุ่นล่ะอย่าตันน้ำมาเนี่ยน้ำมาย่านแต่เฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นเจ็บเออนั่งลง มึงแน่ล่ะพี่น้อง นั่งลงก่อนเออนั่งลงดีๆลูก
มันอยาก
โอ้ย จะมันมาดูดจะดูดฝอยหยังล่ะพ่อใหญ่ไปเจ็บขามาแม่นบ่ ไปเฮ็ดอีหยังจังไปเจ็บขามา ฮะ ไปเจ็บขามาแล้วไปเฮ็ดอีหยังมาแล้วจังเจ็บขาเดี๋ยวแม่สิเบิ่งให้เนาะกินข้าวกินหยังแล้วก่อน ลูกชายหลานแม่ยายต้อย คุณ ท่านชายหนึ่ง นอนเฮ็ด ทำท่าเซยอยู่คุณ บ่รู้บ่สีหยังทำท่านอนเซย ไปโลดเด้อแม่
ได้แล้ว
ฮะ
ได้แล้ว
ได้พระอีตัวแห้งเหรอ
แทงไปยัง
โอ้ ย เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิได้ไปดอกแม่ ตอนนี้เขาก็เข้าครัวอยู่กับคุณยายนวลเนาะค่ะ อยู่กับคุณยายนวล ลงมือทำอาหารเองแม่ต้อยค่าตั้งแต่ซักผ้า คุณยายนวลแล้วก็มาตำ ไอ้
ไปเฮียงก็ได้
แกงหน่อไม้ นี่ค่ะเป็นตาแซ่บของคุณยายอยู่เด้อค่ะเพราะว่าคุณยายเพิ่นเฮ็ดกินประจำเนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดอาหารเก่งคุณยายนวล แกงหน่อไม้อ้อเจาะเนาะค่ะก็ใส่บ่มีหยังใส่หลายค่ะเพราะว่า บ่มีเห็ดเนาะ บ่ได้ใส่เห็ด บ่ได้ไปตลาดเนาะค่ะ ก็จะเป็นแกงหน่อไม้กับแกง ปลาเนาะค่ะแกงส้มปลาใส่ ดอกแคนี่ล่ะอาหารเฮาเมนูสองคนเฮามื้อนี้ แม่ต้อยกับคุณยายเนาะค่ะ
เราจะมีทุกเลยล่ะ
เขาก็แม่นคุณยายนวลนึ่งให้กินค่ะ <laughs> โอ้ย
อุ่นข้าวเย็น
จ้า ยากหลาย
บ่มีคนอยู่
ค่ะ ยากหลายแม่ต้อยก็ได้ คุณยายนวลก็เลยลงมือเฮ็ดเอาเองเลย แต่ว่าคุณยายเพิ่นก็เฮ็ดแซ่บอยู่เด้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นแกงให้กินประจำเนาะค่ะ ส่วนลูกชายข้อยก็มานอนเขาอยู่พุ่นล่ะอย่ามา นั่นพอตาแม่ติ่งเจียงไว้นะโอ้ยจะแม่นเด้อ เด้อเด้อเด้อโลดพุ่นน่ะ ไอ้เช้า เช้า <laughs> อะโล อะโล เออแม่ฮู้อยู่อย่าเด้อหลาย พุ่นน่ะน้องเพิ่นก็ลุกขึ้นมาแล้ว น้องเพิ่นก็ลุกขึ้นมาแล้วน้องสิหยอกแล้ววันนี้ ปนอัวอยู่หันแล้ว ปนอัวอยู่หันแล้วเอ้ยหิว ยับไป อันนี้ยินเสียงหายเพิ่นก็ไปโลดดอกเพิ่นเช้าขอรอ เช้าขอรอ พอแล้วอันนี้จะได้เป็นสองเมนูมื้อนี้เนาะค่ะ แกงสองเมนู อันนี้กับคุณยายนวล
เอาหมูใช่ไหม
แม่น บัดนี้มาเด้อค่ะ
จงไว้ลูก
ฮะ
จงไว้แต่ว่าไว้กับลูกไม่กินไม่กินไม่หรอก
จ้า
ยังมัน
มาเด้อค่ะบัดนี้มากินข้าวนำกัน
ไม่มีจ้า
นะคะ
อืม
เมนูของ สองเฒ่าเนาะค่ะกินข้าวอยู่กับคุณยายนวลค่ะ
สวัสดีจ้า
อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นแจ่วเนาะค่ะแจ่ว บักพริกดิบแจ่วแบบบ้านๆของเฮาหั่นล่ะ
อ่า
ตัวนี้ก็จะเป็นแกงส้ม
อำปกเลย
แกงส้มตัวนี้จะเป็น
แล้วทำไม
แกงหน่อไม้คุณยายนวลค่ะ มาบัดค่ะพี่น้อง FC มากินข้าวนำกันเนาะค่ะเนาะโอ้ยกล้อง
เขาเศร้าเลย
ข้าวเช้าพี่น้อง
อืม
กล้องข่อยกับบ่เที่ยง ผู้หนึงกินข้าวเจ้าผู้หนึงกินข้าวเหนียวเนาะ
อืม
อัน เฒ่าสองเฒ่าว่าแม่นคุณยายได้เฒ่าแม่ต้อยได้เฒ่ากว่าคุณยาย บ่มีแขวสิยำเขา
ข่อยบ่เชื่อเจ้าว่าบ่มีเสียง แม่นอีหลี
กินข้าวเจ้าค่ะ
อืม เอาไปโขกมันละสิ
อยากกินข้าวเจ้า
ไม่กินน้ำกันเด้อ หมู่บ้านก็พากันไปเที่ยว
<laughs> พาคุณยายนวลไปหลอกเมื่อวาน
อินโดจีนสิ
จ้ะ
ตลาดอินโดจีนเลาะอัน มุกดาหาร
แซ่บแซ่บแซ่บ แกงหน่อไม้ก็แซ่บ
อืม ตัวมันนี่มันสิบ่มีผู้กินต่อเฮา ฝนตกมันเลยก็ฝนตกว่างก็ตก
แกงหน่อไม้แกงแบบ ลาวๆเนาะค่ะบ่ได้ใส่อิหยัง
อืม ใช้น้ำปลาแดกธรรมดา
ใส่น้ำปลาแดกก็คือบ่มีเห็ดมีหยังใส่
อืม
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
บ่แม่นหิวบ่
<laughs> หิวข้าวบ่เตี้ย
ซักผ้าเลยน้องจอยก็ซักผ้าน้องนวลก็ เรียนเนื้อมันเนี่ย
มันแซ่บแล้วมันหิวเหรอเตี้ย
อืมต้องใส่หิว
มันแกงหน่อไม้แบบ ลาวๆบ้านเฮาเนาะค่ะ เป็นแบบลาวๆบ้านเฮา
ผักอีซูกัน จะแห้งๆอยู่ ไว้หลายๆนะ
เฮ็ดแบบนี้แล้วมันยังแซ่บ
อืม
แซ่บแกงใส่เครื่องหลายๆบ่แซ่บ
แกงน้อยๆมันเหลือหม้อต้ม ต้มแล้วมันเหลือหม้อก็เลย แกง
หอมผักอีตู่
มันมียอดอื้อใส่ให้สิแซ่บ มันมีแต่ผักอีตู่อย่างเดียว เพราะว่าบ่ได้ไปตลาดลืม
บ่ได้ไปตลาด
เอามาก็แห้งนี่สิล่ะ น้ำชิม
บัดนี้แม่ต้อยก็สิได้ลา FC ซะก่อนเนาะค่ะ ว่า ขอตัวกินข้าวซะก่อน ช่วงนี้ก็ ฝนก็กำลังตก ฝนตกได้ตกดีพี่น้อง ซักผ้าก็บ่ได้แล้วดอกก็เลยมากินข้าวก่อนแม่ต้อยก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้นำเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็จะไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะพ้อกันกับแม่ต้อยคลิปหน้าค่ะ ว่า สิคุณยายนวลสิพาเฮ็ดอีหยังอีกเนาะค่ะมื้อนี้แกงหน่อไม้แซ่บแซ่บพี่น้องแกงแบบลาวๆบ้านเฮาเนาะค่ะ บ่ได้ใส่อีหยังแกงแบบลาวๆใส่ ไอ้ น้ำยานางกับผักอีตู่เนาะค่ะก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่ง คลิปนี้แม่ต้อยก็จะไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะพ้อกันกับแม่ต้อยคลิปหน้าค่ะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะสวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
คุณยายนวลค่ะ
ย